มีรายงานว่าภูเขาไฟที่ชื่อว่าเฮลี่กูบีในเอธิโอเปีย ซึ่ง หลับไหลมาอย่างนานยาวนานเกือบ 12,000 ปี ตอนนี้ได้ปะทุขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วทำให้เกิดควันพวยพุ่งขึ้นมาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไปไกลข้ามประเทศถึง 14 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ มีการรายงานจากประเทศเอธิโอเปียค่ะว่าภูเขาไฟเฮลี่กูบีซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาลิฟต์แวลลีย์ภูมิภาคอาฟาทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอธิโอเปียปะทุเป็นเวลาหลายชั่วโมงค่ะ โดยภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยมีความสูงประมาณ 500 เมตรนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวค่ะ เนื่องจากเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลก 2 แผ่นมาบรรจบกัน ขณะที่การปะทุครั้งนี้ทำให้กลุ่มควันเถ้าของภูเขาไฟนั้นลอยไปอยู่เหนือเยเมน โอมาน อินเดีย แล้วก็ภาคเหนือของปากีสถานคือไปไกลมากๆเลยนะคะ ด้านโครงการภูเขาไฟโลกของสถาบันสมิธโซเนียนในอเมริกาค่ะ ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะเป็นการปะทุของเฮลี่กูบี้ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่ในสมัยโฮโลซีน ซึ่งเป็นธรณีกาลที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณเกือบๆ 12,000 ปีก่อน หรือว่าช่วงปลายยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเลยทีเดียวล่ะค่ะ